ในรอบปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในวงการพระนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับวงการพระบ้างครับและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์เซียนพระหน้าตาดีก็มาพบกับทุกๆท่านนะครับใน อี พี ส่งท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ในรอบปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในวงการพระนะครับทั้งในภาพรวมของวงการพระแล้วก็ในสายของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับและก็ที่สำคัญคือมีปัจจัยทำให้ราคาพระเนี่ยลงอย่างต่อเนื่องครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างมากระทบทำให้ผู้บริโภคเนี่ยชะลอการซื้อพระนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับวงการพระบ้างครับสำหรับในรอบปีที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ของผมนะติดตามการอัปเดตราคาพระเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะบอกไว้เลยว่า ถ้าเทียบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเนี่ยลดลงประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตอนต้นปีนะการซื้อการขายการรับเช่าการให้เช่าก็เลยทำให้ฝืดเคืองไปเล็กน้อยตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับวันที่ผมอัดเทปอยู่เนี่ยคือต้นเดือนมกรานะครับก็มีผลมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาแล้วพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะก็เลยมีความนิ่งของราคาครับเมื่อตอนต้นปีและณตอนนี้นะครับปลายปีเนี่ยราคาก็ยังลงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากบุคคลสามกลุ่มนะครับที่ผมจะแยกย่อยให้ฟังนะครับกลุ่มแรกครับเราเรียกว่าเป็นเซียนพระเดินสนามนะครับเซียนพระกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะไปหาพระตามบ้านตามสนามพระในกรุงเทพในต่างจังหวัดแล้วก็ปริมณฑลนะครับ กลุ่มที่สองครับเราจะเรียกว่าเป็นเซียนพระไลฟ์สดนะครับเซียนพระเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ซื้อพระจากคนกลุ่มแรกไปขายให้กับผู้บริโภคปลายทางตามไลฟ์สดต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในรอบประมาณสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมากับกลุ่มคนที่สามครับก็คือกลุ่มผู้บริโภคคนสุดท้ายครับ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า นะครับในประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคนี่ก็เปลี่ยนไป นะครับลักษณะที่จะต้องเดินมาที่ห้างพันทิพย์งามวงวานหรือจะเป็นห้าง เอส ซี เนี่ยเพื่อจะมาซื้อพระหนึ่งองค์สององค์ไว้บูชาไว้ห้อยคอหรือว่าเก็บสะสมเนี่ยก็เปลี่ยนลักษณะการที่จะต้องเดิน walk in เข้ามาที่ร้านเนี่ยเป็นการรับชมไลฟ์สดผ่านจากเซียนพระที่เป็นพ่อค้าไลฟ์สดเนี่ยหลายๆคนนะครับที่แจ้งเกิดในช่วงโควิดเนี่ยต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายครับนั่งอยู่นั่งดูอยู่ที่บ้านผ่าน iPad ผ่านโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะรับชมการเสนอขายของพ่อค้าต่างๆได้มากมายหลายช่องทางนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเหล่านี้ครับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเซียนพระที่เป็นเซียนพระเดินสนามครับหน้าที่ของเขาคือหาพระมาป้อนให้กับเซียนพระไลฟ์สด แล้วเซียนพระไลฟ์สดก็ไปขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนะครับราคาเนี่ยมันเลยมีการขยับขึ้นเรื่อยๆครับณตอนช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยขยับทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกตัวอย่างนะสมมุติว่า เซียนพระไลฟ์สดเนี่ยเขาซื้อไปหนึ่งร้อยบาท เขาขายให้ผู้บริโภคปลายทางเนี่ยได้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ เขามีช่องว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็สามารถที่จะขยับซื้อจากเซียนพระ เดินสนามเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทหรือหนึ่งร้อยสิบบาทเพื่อเขาไปวัดดวงปลายทางว่าจะขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบหรือบางทีขยับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเพราะนั้นราคามันเลยขยับขึ้นถูกไหมฮะเมื่อไหร่ที่เราเคยซื้อหนึ่งร้อยขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็กล้าซื้อหนึ่งร้อยห้าซื้อหนึ่งร้อยสิบเพื่อขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบราคาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับบางทีขายหนึ่งร้อยยี่สิบกระโดดไปหนึ่งร้อยสามสิบเขาก็กล้าซื้อหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าเพื่อขายให้หนึ่งร้อยสามสิบพอนี้ขายได้หนึ่งร้อยสามสิบขยับไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเขาก็กล้าซื้อขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นราคาพระมันเลยมีการขยับขึ้นเรื่อยๆจากตอนที่ผมเคยบอกว่าราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยราคาขยับขึ้น แต่พอปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้ผมจะบอกว่าเมื่อตอนประมาณสักปลายปีที่แล้วเนี่ย มันเริ่มเงียบตั้งแต่เดือนประมาณกันยาตุลาจริงๆแล้วเนี่ยตลาดพระจะเงียบเนี่ยอยู่ประมาณสองเดือนปลายปีครับก็คือพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเป็นอย่างนี้ทุกปีเป็นเพราะอะไรผู้ประกอบการก็ต้องการเงินไว้ให้โบนัสของพนักงานหรือคนที่ได้รับโบนัสปลายปีนะครับเป็นพ่อบ้านก็ต้องพาครอบครัวพาภรรยาไปเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศหรือบางคนต้องการเงินกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับไปให้พ่อไปให้แม่เพราะฉะนั้นปลายปีเนี่ยราคาจะเงียบพระจะเงียบเป็นปกติอยู่แล้วแต่เมื่อปลายปีที่แล้วครับสัญญาณมันเริ่มออกมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนแปดเดือนเก้าแล้วว่าตลาดมันเงียบมันเงียบเพราะอะไรมันเงียบเพราะปัจจัยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆครับสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับมีผลนะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาทำกิจการการค้าที่มันเป็นการเชื่อมโยงอยู่กับเรื่องของค่าเงินบาทก็ดีเรื่องของ ภาวะสงครามก็ดีเนี่ยบางทีเขาก็ต้องชะลอเรื่องของการใช้จ่ายที่มันเป็น การใช้จ่ายนอกรอบที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกิจการการค้าหรือแม้กระทั่งปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันโลกที่ปรับขึ้นคนที่ทำธุรกิจก็มีต้นทุนในการขนส่งมากขึ้นหรือปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทที่มันอ่อนลงนะครับณตอนนั้นนะค่าเงินบาทที่มันอ่อนลงเนี่ยมันทำให้การเขาเรียกว่าสินค้านำเข้าก็ราคาแพงขึ้นเพราะนั้นผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมีผลกระทบแน่นอนครับเมื่อปลายปีที่แล้วก็เลยมีการชะลอซื้อในช่วงสี่เดือนพูดง่ายๆว่ามันมาก่อนมาก่อนปกตินะครับแต่ว่า พ่อค้าคนไหนที่ปรับตัวได้พ่อค้าพระนะครับคนไหนที่ปรับตัวได้เนี่ยที่รู้เหตุการณ์นี้ก็จะมีการเตรียมการรับมือเอาไว้เพราะว่าผู้บริโภคปลายทางเนี่ยจากการที่เขาเคยซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบที่ผมบอกเขาก็เริ่มชะลอซื้อพอเขาเริ่มชะลอซื้อ เสร็จปุ๊บพ่อค้าไลฟ์สดพอขายออกไปไม่ได้สภาพคล่อง ที่รับเงินสดเข้ามาก็เริ่มฝืดเคืองก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อพ่อค้าเดินสนามหรือบางทีก็ไปซื้อจากพ่อค้าเดินสนามซื้อถูกลงครับเพราะเขาขายปลายทางไม่ได้ พ่อค้าเดินสนามพอไปซื้อตามบ้านหรือไปซื้อตามสนามปริมณฑลก็ต้องซื้อให้ถูกลงครับจากหนึ่งร้อยเคยขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบเคยขายได้หนึ่งร้อยสามสิบตอนนี้ต้องซื้อเป็นประมาณสักเก้าสิบหรือแปดสิบเพื่อขายให้ได้หนึ่งร้อยหรือต้องยอมซื้อเจ็ดสิบเพื่อขายให้ได้แปดสิบหรือบางทีก็ซื้อหกสิบเพื่อขายให้ได้เจ็ดสิบเป็นการประคองประคองไว้ในช่วงปลายปีที่แล้วถึงต้นปีที่ผ่านมา และจริงๆพระเครื่องเนี่ยในช่วงประมาณสักเดือนสี่เดือนห้าของปีนี้นะครับหกเจ็ดเนี่ยทำท่าว่าจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยซ้ำนะครับมีแววครับว่าจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ปรากฏว่าไปเจอน้ำท่วมใหญ่ทางภาคเหนือ น้ำท่วมทางภาคเหนือนี่ผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆนะครับถ้าใครติดตามข่าวสารเนี่ยจะรู้เลยว่าน้ำท่วมในครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบมากมายคนที่ทำกิจการการค้าที่มีคู่ค้าทางธุรกิจที่อยู่ทางภาคเหนือก็ดีเนี่ยหรืออยู่ทางภาคกลางก็ดีเนี่ยโดนผลกระทบเยอะมากบวกกับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ยังไม่ดีอย่างต่อเนื่องเศรษฐกิจโลกก็ยังไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับราคาค่าเงินบาทก็มีการผันผวนตลาดหุ้นนะครับใครที่ถือหุ้นอยู่คงรู้ครับว่าซื้อติดดอยกันไปเยอะมากนะครับราคาผันผวนมากๆจะมีที่ดีก็คือราคาทองคำครับที่พุ่งสูงขึ้นแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เก็บเป็นทองคำนะครับเพราะฉะนั้นพอเศรษฐกิจโลกไม่ดีสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดีเนี่ยคนที่เคยซื้อพระเก็บไว้เมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วก็เริ่มนำพระกลุ่มนั้นน่ะออกมาครับ ออกมาขายให้กับเซียนพระ แต่ณ สองถึงสาม ปีที่แล้วอย่างที่ผมบอก ผู้บริโภคซื้อไว้ประมาณสักร้อยสิบไอ้โทษทีร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ พอตอน กลางปีที่ผ่านมานำมาขายเนี่ยบางทีขายได้แค่ร้อยเดียวขายได้ประมาณสักแปดสิบนะครับบางครั้งเขาก็ยอมเฉือนเนื้อที่จะขายเพื่อจะไปประคองธุรกิจเดิมของเขาแต่บางคนก็ไม่ยอมขายครับก็จะเก็บสะสมเอาไว้แบบนั้น แต่ก็ไม่ซื้อเข้าไปใหม่เพิ่มเติมเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีสภาพคล่องในการที่จะเก็บพระเพิ่มเติมนะครับบวกกับถ้าขายแล้วขาดทุนตัวเองก็เอาเงินกลุ่มนั้นน่ะไปประคองธุรกิจเดิมของตัวเองก่อนนะครับพอรู้ว่าการสะสมพระเนี่ยณเศรษฐกิจแบบนี้ ราคาพระลงนะครับเขาก็เลยชะลอซื้อเพราะนั้นมันก็เลยเป็นโดมิโนกันนะครับตั้งแต่น้ำท่วมประมาณสักกลางกลางปีจนถึงปลายปีณตอนนี้ราคาจึงเขาเรียกว่านิ่ง บวกกับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ากลุ่มคนปลายทางไม่มีกำลังซื้อชะลอซื้อเซียนพระไลฟ์สดก็ ไม่มีกำลังซื้อต่อจากเซียนพระที่เดินสนามเพราะสภาพคล่องนะครับถ้าเขาไลฟ์สดได้เขาจะมีเงินสดเข้ามาเขามีเงินสดถือในมือเขาก็สามารถซื้อพระต่อได้แต่ถ้าเขาไม่มีเงินสดถือในมือเขาก็ไปซื้อพระจากเซียนพระเดินสนามไม่ได้เพราะว่าเขาซื้อเป็นเงินเชื่อแต่ตะวันหนึ่งเขาก็ต้องหาเงินมาจ่ายอยู่ดีเพราะนั้นมันก็เลยทำให้วงการพระทั้งวงการเนี่ยทั้งสายปู่โต๊ะเองด้วยเนี่ยก็เกิดการชะลอซื้อชะลอ ใช้จ่ายจากผู้บริโภคปลายทางครับนี่คือปัจจัยหลักๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีผลต่อเนื่องนะครับ ที่ผมจะทำคลิปอัปเดตราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทั้งสายหลวงปู่โต๊ะแล้วก็เป็นพระเครื่องของ เกจิคณาจารย์ยอดนิยมที่ผมได้มีการซื้อขายผ่านมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เดี๋ยวติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับว่าราคาพระอัปเดตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายนี้นะครับในวาระดิถี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ย มีความสุขนะครับขอบุญบารมีขององค์พระศรีพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็หลวงปู่โต๊ะที่พวกเราให้ความเคารพนับถือเนี่ยโดยบันดาลให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับมั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาค้าขายกิจการรุ่งเรืองนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้สวัสดีครับ